นิทานสั้นเรื่องนายขนมต้ม นายขนมต้ม ภานุทัศน์ กำพร้าพ่อแม่ นายเกิดและนางอี และพี่สาว อีเอื้อย จากการรุกรานของพม่าตั้งแต่เด็ก จึงอาศัยอยู่กับหลวงตาคงที่วัดปีกา แม้ถูกอ้ายดำรังแก แต่ได้รับการช่วยเหลือจากชายนิรนาม ซึ่งทำให้ขนมต้มเห็นคุณค่าของแม่ไม้มวยไทย เขาขอร้องให้ชายนิรนามสอนมวยให้แต่ถูกปฏิเสธ ยังไม่ทราบความลับของชายนิรนาม นายซ่อนและอ้ายดำท้าชายนิรนามสู้มวยแต่ถูกปฏิเสธ ขนมต้มจึงขอสู้กับอ้ายดำแทนจนเป็นฝ่ายชนะ นายซ่อนพ่อของอ้ายดำขอแก้มือกับขนมต้มบ้าง และจากการต่อสู้นั้นทำให้ขนมต้มรู้ว่าชายนิรนามคือคนที่เขากำลังตามหาเพื่อร่วมรับศึกกับพม่า ทำให้พวกเขาร่วมใจกันคิดสู้พม่า อ้ายดำและขนมต้มกลายเป็นเพื่อนรักกัน ขนมต้มลาหลวงตาคงเดินทางไปป่าโมกกับอ้ายดำเพื่อฝึกมวยเพิ่ม ขนมต้มอาศัยอยู่กับญาติชื่อทองอยู่ และนางยง ขณะที่อ้ายดำไปหา ครูเศร้า พันเพชร และครูสุข วางแผนดัน อ้ายเปลว เป็นนายทัพรบพม่า ครูเศร้าและทองอยู่ถูกเรียกประชุม แต่ถูกครูสุขดูแคลนว่าพวกตนเป็นเพียงทัพหลัง ต่างจากอ้ายเปลวที่เป็นนายทัพ อ้ายดำและอ้ายเทียบนำพรรคพวกแอบซุ่มโจมตีพม่าได้ยี่สิบคน แต่อ้ายดำบาดเจ็บ ครูสุขโกรธแค้นที่อ้ายดำทำได้เหมือนอ้ายเปลว อีกทั้งทราบข่าวว่าขนมต้มกับอนุ่นฝ่ายสอดแนม กำลังเดินทางไปกรุงศรีจึงตามไปดักรอที่โพงเพง ครูสุขเข้าต่อสู้และใช้แม่ไม้มวยไทยกับขนมต้มจนบาดเจ็บและฆ่าอนุ่นตาย เพื่อต้องการทราบว่าขนมต้มเรียนมวยมาจากใคร เพราะคนนั้นคือคนที่ครูสุขตามหาอยู่ แต่ชายนิรนามมาช่วยขนมต้มไว้ได้ทัน ทุกคนทราบว่าครูสุขทำร้ายขนมต้มและฆ่าอนุ่น จึงยกพวกมาจับ ครูสุขขัดขืนและหนีไป อ้ายเปลวถูกจับกักตัว แต่จักกะจั่นแอบมาช่วยให้อ้ายเปลวหนี อ้ายเปลวนำทัพพม่าบุกป่าโมก ขนมต้มกับอ้ายมิ่งขึ้นกรุงศรีขออาวุธและทหาร ระหว่างทางเจอครูสุขดักรอขอประลองมวย ครูสุขแพ้จึงใช้ดาบฆ่าขนมต้ม แต่ชายนิรนามมาช่วยไว้และฟันครูสุขขอขาด ป่าโมกถูกพม่าโจมตีหนัก โดยมีอ้ายเปลวเป็นคนนำทัพ นายซ่อน ครูทองอยู่ ครูเศร้า จักกะจั่น มะขาม อ้ายดำ และพันเพชร ตายสิ้น ทำให้อ้ายเปลวเกิดความละอายและแค้น วิ่งไล่ฆ่าทั้งพม่าและคนไทยด้วยกันอย่างบ้าคลั่ง กำตามสนอง อ้ายเปลวถูก มังทอขยา สั่งจับเป็นเฉลยร่วมกับคนไทยคนอื่น ที่ค่ายกักกันของพม่า ขนมต้มก็กลายเป็นเชลยศึกเช่นกัน เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมดจากอ้ายโตก็เดือดดาลเมื่อเจออ้ายเปลว ทั้งคู่จึงต่อสู้กันด้วยแม่ไม้มวยไทย แต่มังสุรนาถมาห้ามไว้ และสั่งให้สู้กันให้จบ ใครแพ้ถูกบันหัวเสียบประจาน ขนมต้มเป็นฝ่ายชนะ เขาต่อยอ้ายเปลวจนตาย เพื่อไม่ให้อ้ายเปลวต้องขายหน้าแผ่นดินไทย โดยถูกพม่าบั่นคอเสียบประจานในวาระฉลองพระเจดีย์หลวง พระเจ้ามังระ สั่งเบิกตัวนายขนมต้มมาแสดงฝีมือมวยไทยหน้าพระที่นั่ง มีเดิมพันคือหากแพ้จะถูกบั่นคอ แต่หากชนะจะขออะไรก็ได้ ขนมต้มแสดงลีลาแม่ไม้มวยไทยที่เป็นต้นตำรับขนาดแท้ เอาชนะพม่าได้ถึงสิบคนในเวลาอันรวดเร็ว พระเจ้ามังระทรงให้รางวัลเป็นนางสนมสองคน แต่ขนมต้มปฏิเสธและทูลขอให้พระเจ้ามังระ พระราชทานอภัยโทษแก่คนไทยทั้งหมดให้เป็นอิสระ พระเจ้ามังระทรงรักษาสัจจะปลดปล่อยคนไทยเป็นอิสระ และตรัสชมขนมต้มว่าคนไทยนี้มีพิษสงรอบตัว แม้มือเปล่ายังเอาชนะคนได้ถึงเก้าคนสิบคน นี้หากว่ามีเจ้านายดี มีความสามัคคีกัน ไม่ขัดขากันเอง และไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัวและโคตรตระกูลแล้ว ไฉนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึก ดังที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ข้อคิดที่ได้จากนิทาน ความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังคำตรัสของพระเจ้ามังระที่ชี้ให้เห็นว่าแม้คนไทยจะมีฝีมือและพิษสงรอบตัว แต่เมื่อขาดความสามัคคี เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและการหักหลังกันเอง เช่น ครูสุขและอ้ายเปลว ก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อศัตรู ความรักชาติและการกอบกู้เกียรติยศ นายขนมต้มใช้ความสามารถส่วนตัว กอบกู้เกียรติของแผ่นดินไทยที่สูญเสียไป และเลือกที่จะขออิสรภาพให้คนไทยทุกคน แทนความสุขส่วนตัว นางสนม กรรมย่อมตามสนอง ผู้ที่ทรยศหักหลังพวกพ้องและชาติ เช่น อ้ายเปลวและครูสุข ย่อมได้รับผลกรรมอันน่าอนาถในที่สุด นิทานจบแล้วครับ